อ่ะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ฮะโทรไปหาเหยื่อเหยื่อบอกชื่อมาว่าพีคแล้วเจอนามสกุลเข้าไป
เฮ้ย
ไม่ทราบว่าตอนนี้ดิฉันเรียนสายอยู่กับคุณพี่อะไรอยู่คะ
ผมเลยครับ
ใช่ค่ะ
ผมประวิทย์ครับประวิทย์
คุณประวิทย์นะคะ
วิทย์สอเสือครับ ประวิทย์ครับ
ประวิทย์สอเสือเหรอ
วิทย์สอเสือครับวิทย์แบบวิทย์อย่างเงี้ยครับ
อ๋อประวิทย์
วิทย์ไม่ใช่วิทย์ไม่ใช่วิทย์ตลอครับวิทย์วออิสอวิทย์นะครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ๋อโอเคค่ะนึกว่าประวิทย์แบบนั้น
อ๋อไม่ใช่ครับอันนั้นเดินไม่ไหวครับ
อ๋อ อ๋อค่ะเป็น
ครับ
ปอปลารอเรือสระอะวอแหวนสระอีสอเสือเนาะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ครับ เออใช่ใช่ใช่นี่หว่า ใช่ครับ
อันนี้คุณลูกค้าเล่นหรือเปล่าคะ
ผมไม่เล่นครับผมจริงจังครับ ซีเรียสเลยครับ
แล้วนามสกุลอะไรคะ
วอ <coughs> วอแหวนงองู
นามสกุลวอแหวนงองูนะคะ
ครับแล้วก็ สอเสือครับ
ค่ะ
วอแหวนสลีงองูครับวงสวิงครับ
คุณประวิทย์วงศ์สวิงนะคะ
ใช่ครับประวิศวงสวิง
โอ้ย พี่ออกมาเล่นตลกฮะโอ้โหสุดยอด
โอ้ย อ่ะพี่ปุ้ยขอชื่อเต็มเขาชื่ออะไรนะ
เจ้าของเบอร์
ชื่ออะไรชื่ออะไร
จำเบอร์เจ้าของ
ประวิส
ออกเสียงถูก
ประวิส
อ่า
วงสวิง
เออ ไม่ใช่ประวิตรอื่นนะอันนั้นเดินไม่
ไม่ได้
เออ
ไหวพี่
เดินไม่ไหว
ของผู้หญิงก็นี่ไง
เขาบอก
ประวิตรไหนว่าเดินไม่ไหว
ครับเสียงผู้หญิงที่คุยกับผมอยู่เนี่ย
เออ
ไม่รู้เหมือนกันต้องถามพี่เขานะ
อ่า
โอ้อันนี้เงิบแรกแล้วนะเงิบแล้วจากนั้นครับคุณผู้ชมมาแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย
ค่ะ
บอกให้พี่ประวิตรเนี่ย
อันนี้ใช่เจ้าของเบอร์โทรศัพท์หรือเปล่าคะ
ถือสาย และแกล้งบอกว่าตำรวจอะไป
เจ้าของเบอร์โทรศัพท์ครับแต่ว่าจำเบอร์เจ้าของไม่ได้ครับ
ตรวจสอบบัตรเครดิตพบว่าเจ้าของคลิปเนี้ยค้างจ่ายบัตร
อ๋อแต่เมื่อสักครู่หนูได้ยินเสียงของผู้หญิงค่ะ
60,000 ค้างมา3 เดือนแล้วหาเงินมาจ่ายเลยด่วนเลยคราวนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เจอมุกอีกเงิบสองอะ
เป็นของผู้หญิงก็นี่ไงครับเสียงผู้หญิงที่คุยกับผมอยู่เนี่ย
ฮะ
เจ้าของคลิปบอกว่าอ๋อเดี๋ยวผมต้องไปขายยานอวกาศที่มีอยู่เอามาใช้หนี้หรือไม่ก็ต้องเอายานอวกาศเนี่ยไปจำนองกับไฟแนนซ์
ไม่ใช่ที่คุยกับหนูอยู่คือเสียงผู้ชาย
สงสัยต้องจำนอง
คือขายนาฬิกาก่อนเลย
ฮะมีเหรอพี่ประวิศมีเหรอ
สงสัยต้องจำนองยานอวกาศกับ
อ๋อ
ขายได้ไงยืมเขามาไอ้บ้า
ไฟแนนซ์ครับ มีครับมี
เออ
ของใครอ่ะพี่
เพราะว่าผมอยู่ในแก๊งการเดียนกาแล็กซี่ครับ
เออไปเอาข่าวต่อไป อ่ะต่อ
เลยต้องใช้
แล้วแก๊งคอยังบอกว่าเอ้ย
มียานแต่ยานผมผ่อนหมดแล้วครับ
นี่พี่ประวิศมียานอวกาศด้วยเหรอคะ
เออ
พี่ประวิศตอบมีสิครับเพราะว่าอยู่ในแก๊งการเดียนกาแล็กซี่ครับ อะไรวะเนี่ย
พี่จะไปไหนเนี่ย
พี่ประวิศ พี่หนักแล้วล่ะนะ
พี่ หัวจะปวดเลย
เออ
โอ้หนักเลยไม่รู้คุยรู้เรื่องหรือเปล่านะ
ฮะ
ค่ะ
พี่ประวิศวงสวิงนะ
วิทย์สอเสือครับ ประวิทย์
เอาล่ะ